นี่ครับ พญานาคยิ้มแย้ม ดูมุมด้านล่างนะครับ วันนี้ผมอาจจะไลฟ์ช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านล่างนะครับจนถึงนาทีสุดท้าย วิ่งมานะครับกว่าจะขึ้นมาได้บนชั้น7นะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ เหนื่อยเดี๋ยว พูดไม่ทัน นะเพราะเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับพร้อมๆกับพญานาคนะครับสององค์นี้นะครับเปิดให้ท่านวันนี้ เห็นพญานาคยิ้มแย้มไหมครับ นี่ครับพญานาคยิ้มแย้มครับ หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่ครั้งแรกก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับทั้งฝนแล้วก็อัญเชิญปลียอดทองคำขึ้นมาบนชั้น3เรียบร้อยนะครับแชร์ไปให้ผมนะครับแชร์ไปได้บุญนะครับแชร์ไปเอาโชคลาภนะครับ แล้วผมจะชั่งน้ำหนัก ทองก้อนนี้นะครับให้ชมว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่เฟสชุดนี้นะครับ 37.378 กิโลแน่นอนครับ
อปราชิตปันลังเก สีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
อันนี้กำไรอยู่สุดยอดเลยครับกำไรที่บนยอด
นี่พระอาจารย์อยู่หลังพี่แกสอนนี่
อ๋อครับ
ลองมองหลังมาเห็นไหมพระอาจารย์ยืนอยู่เนี่ย
ไหนจ้ะ
อธิษฐานนะ
ครับ
สิทธินมัตุสิทธินมัตุ
นิมนต์ชัยโต
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะสิทธิตถาคโตชโยนิจังชยสิทธิ
นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เป็นการตกแต่ง
พระวัน
ปลายพระธาตุนะครับ
เต
ที่เกิดรอยครับ
นิมนต์ชัยโตหน่อยครับ
สาธุสำเร็จแล้ว
ขยับโตหน่อย
นิมนต์ชัยโต
ชยันโตโพธิ
ขยับโตหน่อยครับ
ตอนนี้ปลายมีรอยนะครับ
ยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวัง
ไม่สวยงามครับทาง
ที่เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านครับผม ไปเลยครับ ไปเลยดีกว่าครับสูงครับยิ่งสูงยิ่งหนาวครับไปเลยครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ผมว่าไม่รู้อีกกี่ปีนะครับ ที่จะสามารถชมได้แบบนี้ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทอดสดที่ปลียอด ปลายสุดของพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพที่ ทุกท่านเห็นฝาก แชร์ให้เพื่อนๆที่บ้านนะครับ ให้เห็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปลียอดทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุพนมก็ขึ้นมาถึงด้านบนนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ชมครับว่านี่เนี่ยในรอบนี้นะครับ นี่ครับในรอบนี้นะครับเราได้อัญเชิญ กำไลทองคำนะครับเพื่อจะเอาไปไว้ ถวายอยู่ด้านบนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นความภาคภูมิใจ ของครอบครัวแล้วก็พระ อาจารย์ก้องนะฮะวัดป่าหัวดอนนะครับ ที่ ได้ดำริบอกว่าน่าจะมีอะไรพิเศษในวันที่อัญเชิญขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นครับอยู่ฝั่งทางนี้ครับ ชิ้นนี้นะครับก็เราก็จะได้ไปปิด ในส่วนตรงที่ มีรอยต่อต่างๆนะครับ เพื่อให้สวยงามนะครับเพื่อให้สวยงามเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้เมื่อเช้านี้นะฮะ เจ้าคุณสมชายครับท่านก็ได้มาร่วมอนุโมทนากับผมนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องกราบ โอ้เหนื่อยเดี๋ยว พูดไม่ทัน เพราะเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับพร้อมกับพญานาคนะครับสององค์นี้นะครับเปิดให้ท่านวันนี้ เห็นพญานาคยิ้มแย้มไหมครับ นี่ครับพญานาคยิ้มแย้มครับ หนึ่งคู่ครับหนึ่งคู่ครั้งแรกก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับทั้งฝนแล้วก็อัญเชิญปลียอดทองคำ ขึ้นมาบนชั้น3เรียบร้อยนะครับแชร์ไปให้ผมนะครับแชร์ไปได้บุญนะครับแชร์ไปเอาโชคลาภนะครับ แล้วผมจะชั่งน้ำหนัก ทองก้อนนี้นะครับให้ชมว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่เฟสชุดนี้นะครับ 37.378 กิโลแน่นอนครับ ชิ้นชั้น3คือ 37.378 นะครับ ไม่รวมกับ อภิมหากำไลนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมอยู่นะครับแล้วอธิษฐานร่วมกัน นะครับกำไร กำไร กำไรนะครับรวยแน่นๆนะครับรวยแน่นๆรวยเรื้อรัง รวยรักษาไม่หายนะครับขอให้ท่าน นี่ครับปู่ยักษ์ครับปู่ยักษ์นะครับนี่ฮะหัวหน้าทีมใหญ่ของเรานะครับ ก็วันนี้ไม่สามารถจะ control เขาได้นะครับเพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเขาบอกให้ขันก็ต้องคือขันนะครับ นี่ครับอีกช่างอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมช่างนะ นี่คือทีมช่างทองนะครับแล้วก็น้องภูนะครับมีพี่ไกรสอนเช่นเดิมนะครับรอบที่แล้วก็เข็มขัดสีเขียวนะครับปู่ยักษ์ครับปู่ยักษ์ วันนี้ยอมทิ้งประตูด้านหน้านะครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จภารกิจ
อ๋อ มีหน้าที่เฝ้าประตูด้านหน้าไม่ให้ใคร ย่างกายขึ้นมาได้ปู่ยักษ์ของเรานะครับ เป็นบรรยากาศเสียงที่มีความสุขนะครับ ดูชมบนด้านล่างนะครับ ด้านบนครับ บอกได้เลยครับเมฆไปแล้วครับ ไปเรียบร้อยนะฮะแต่ตอนยกเมื่อสักครู่นี้ฝนโปรยปลาย นี่ท่านนี่ยิ้มแย้มเลยนะท่านนะ ท่านเอาฝนให้หยุดก่อนนะครับลูกขอให้ฝนหยุดก่อนครับลูกจะได้ทำงานมันต้องเชื่อมนะท่าน ท่าน พวกผมต้องเชื่อมทองนะครับ ให้ท่านให้หยุดก่อนนะครับท่านครับ ท่านหยุดก่อนนะครับดูนี่ครับ กำไรเส้นนี้ครับ นี่ครับกับกำไรชิ้นนี้ครับกำไรชิ้นนี้นะครับก็ หลายๆท่านนะครับที่ได้ร่วมมากับผมเมื่อคืนนี้เราปิดนะครับโดยที่ไม่บอกกล่าวนะครับพยายามบอกใบ้ให้เพื่อนๆรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับและวันนี้ผมก็เปิดเผยครับ เป็นทองคำ 99.99 นะครับทำมาจากเมืองปากเซนะครับต้องขอบคุณ น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์ครับ ที่ ส่งชีวภาพให้แล้วก็ทำให้ผมได้ตามสัดส่วนที่อยากจะได้ภายใน4 วันนะครับ นี่ครับนี่ครับ พญานาคครับยิ้มแย้มครับยิ้มทั้งยิ้มทั้งแย้มเลยครับ นี่ครับพญานาคยิ้มแย้มครับ นี่ครับ พญานาคยิ้มแย้ม ดูมุมด้านล่างนะครับ วันนี้ผมอาจจะไลฟ์ช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านล่างนะครับจนถึงนาทีสุดท้าย วิ่งมานะครับกว่าจะขึ้นมาได้บนชั้น7นะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขออัญเชิญ กำไร ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ จะชมพร้อมๆกันไหมครับครับ เอาให้โลกรู้ไปเลยครับพระพุทธศาสนายังคงต้องอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเอาคนนั่ง เดี๋ยวเอาพวงมาลัย มาที่ว่าที่เอาลงได้ เอาออก
นี่ครับ
ใส่เลยครับ
อีกชิ้นหนึ่งครับ
ได้พวกนี้นะ
เดี๋ยวเราจะไปปิดตรงรอยที่คิดว่าเกิดมีรอยต่อตรงใดนะครับเราจะทำถวายนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วผมจะ ปล่อยคลิปวันที่5ให้ดูนะครับว่าผมเอามาในวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับสำหรับธงรอนิดเดียวเดี๋ยวผม ถวายทองเสร็จผมจะลงไปแจกธงสำหรับผู้ที่อยู่ด้านล่างนะครับรอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนครับ
สำหรับผู้ที่เข้ามาดูฝากแชร์ด้วยนะครับให้เห็นภาพประวัติศาสตร์วันนี้ครับว่า เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ผมว่าไม่รู้อีกกี่ปีนะครับที่จะสามารถชมได้แบบนี้ครับ อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ500กว่าท่านนะครับ ได้ร่วมอนุโม
ที่มีคัตเตอร์หรือเปล่าล่ะ
สาธุด้วยพร้อมกันนะครับท่าน ที่ชมในวันนี้ก็เหมือนกับ ได้มาดูภาพในเหตุการณ์วันนี้เลยครับเหมือนอยู่ที่นี่เลย
ขอให้แชร์ไปก่อนครบ 1,000 คนตอนไหนนะครับผมจะ อัญเชิญกำไรขึ้นไปไว้อยู่ตรงที่ทุกคนอยากจะเห็นครับแน่นอนครับ
ครับฝากแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบนสุดว่าข้างบนสุดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวทาง ฝากเพื่อนๆแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ครับเป็นวันดีครับให้เพื่อนๆได้เห็นครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนสุดนะครับว่าจุดที่เราจะ นำปลีไป ประดับข้างบนเป็นจุดตรงไหนแล้วบนสุดเป็นอย่างไรนะครับ บนสุดของพระธาตุพนม นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมภาพเหตุการณ์สดๆเลยครับ
นี่คือกำไร มาลัยของผมครับ
ไปนี่ผูก
มาลัยผมนะครับ
นะครับฝากแชร์ด้วยครับเป็นบุญเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
แล้วก็บนพญานาค ปล่อยไว้นะปู เพราะว่าเดี๋ยวชุดนี้เขาจะเอาไปทำของ
ไม่แน่ใจว่า
2 วันต่อ พยายาม save ให้น้อยที่สุด
จะมีอีกกี่ปีนะครับที่จะได้บูรณะอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ผมว่าอีก
เขาจะไปบูชาต่อ
40-50 ปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทางฝากแชร์ด้วยครับตอนนี้900คน ฝากแชร์ให้ครบพันเดี๋ยวทาง
ตอนนี้เท่าไหร่กันแล้วครับ
9จะพันแล้วครับจะพันแล้วครับ
เราจะพันแล้ว
960ครับ
960เอา 1,000 นะพาขึ้นไปดู
อ่ะ
1,000 พาขึ้นไปชมครับว่าผมจะไปถวายทองไว้ตรงไหนไม่ต้องมา
ฝาก 1,000แล้วครับ 1,000 แล้วครับ
ต้องร่วมบุญนะครับ
1,000แล้วครับ
ไม่ต้องร่วมบุญก็ได้บุญครับ
ฝาก ตอนนี้เป็นภาพเหตุการณ์สดๆนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่จะต้องบันทึกไว้เลยครับเล่าให้ลูกหลานฟังครับ ใครที่ไม่ได้มาก็ รับชมร่วมกันครับ
พวงมาลัย
นี่นะครับเป็นปลี ครับชั้นบนสุดครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับในการนำขึ้นมา 1,000แล้วครับ ใช่ครับ
โอ้มึงแย่งได้ยังไง
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับครบพันแล้วครับ ครบพันแล้วเดี๋ยวทางคุณหน่องยัง อยู่จุดสูงสุดเดี๋ยวผมจะส่งต่อ ภาพนะครับอ่ะ
ขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่ง นี่ครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นประมาณชั้น5นะครับ ขออีกสัก500ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นดูความสูงก่อนเนี่ย ทั้งเปียกเลยนะครับเนี่ยทั้งเปียกครับ ทั้งเปียกเลยครับ หัวใจรัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก่อนพี่ ฝากก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยส่งให้ผม
เสื้อหมดแล้วเหรอพี่ พี่น้อง
พี่ถือโทรศัพท์พี่ถือวิทยุไว้เลยนะ ผมคงไม่ได้ใช้
ไม่ใช้เลยใช่ไหม
อ่ะ
พี่น้องไม่ใช้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับและไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับก็ต้อง safety ไว้ก่อนนะครับ ทุกครั้งต้อง safety ไว้ก่อนนี่ครับดอกไม้ของพวกคุณครับ ดอกไม้ของพวกคุณไว้อยู่บนนี้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกส่วนนะครับที่ได้อนุโมทนานะครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศด้านล่างนะครับ ส่วนผมนะครับ กำลังจะขึ้นไปข้างบนให้อีกชั้นหนึ่งนี่ครับทีมเดิมครับนี่ครับทีมเดิมครับ ทีมเดิมครับ พี่ไกรสอนอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ถือไว้ให้ถ่ายลงมาให้ผมก่อนนะครับ ถือไว้ถ่ายลงมาก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมๆกัน
พี่ไกรสอนขึ้นไปก็ได้เดี๋ยว
ตามทางผมเนี่ย ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับผมคล้องให้ safety ให้เรียบร้อยก่อนนะครับบอกได้เลยนะครับว่า เลิกดราม่าได้นะครับเพราะขึ้นมาแต่ละชั้นนะครับ เราก็จะต้อง safety ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ไม่ต้องนะครับพอดีกำลังไลฟ์อยู่นะครับทุกสายเบรกไว้ก่อนนะครับทุกสายเบรกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ของผมได้ 2,000 นะครับนี่ครับ สวยงามก่อนขึ้นจะไปดูด้านบนอีกหนึ่งรอบนะครับผมจะเอากำไร ทุกภาคส่วนนะครับขึ้นไปไว้อยู่ด้านบนสุดนะครับ เพราะว่าได้ทำมาถวายไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ไม่เป็นไรตั้งขึ้นไปเลย ได้เอาโอเค
ครับผม
อีกหนึ่งชั้นนะครับนี่คืออีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็จะต้องนะครับตอนนี้ฝนไม่มีนะครับ ต้องไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้บอกกับ ปู่พญานาคไว้นะครับว่า ให้หยุดก่อน เดี๋ยวลูกกำลังจะขึ้นไปด้านบน ตอนนี้เชื่อไหมครับว่าฝนเม็ดหนึ่งก็ไม่มีครับด้านบนไม่มีเลยนะ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับผม
หลังจากเมื่อสักครู่นี้ โปรยปลายมาได้เลยนะ ตอนนี้เราขึ้นสูงกว่า57เมตรแล้ว
ครับผม
นะครับ57เมตรแล้วนะครับ
ครับ
แต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยเมื่อคืนก็เกือบตี 3นะครับ โอเคอีกหนึ่งชั้นก่อนนะครับ อีกหนึ่งชั้นก่อนนะครับ นะครับ ชั้นก่อนนะครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ safety นะครับ
แล้วนะครับถึงเรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ผมขึ้นมาอยู่สูงสุดนะครับในช่วงของการที่กำลังทำฉัตรนะครับและนี่ก็คือ
การฉัตร
แกนนะฮะ
การฉัตร
แกนฉัตร
ครับ
แกนฉัตรนะครับ แล้วยังมีทองคำในบางส่วนที่ผมจะต้องเอามาหุ้มเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ไม่ต้อง
การฉัตร
เอาอย่างนี้ดีกว่า ขึ้นที่งานเราเลยนะครับ
ครับ
ขึ้นที่งานเราเลย
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับลื่นนะครับ จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาได้มายังไงครับอันนี้
นี่ครับ ด้วยความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องเกิดจากครูบาอาจารย์นะครับ เกิดจากครูบาอาจารย์จริง ๆนะครับ ผมขอให้ท่านนะครับ อนุโมทนา นี่คือ ชิ้นแรกที่ผมถวายไปเมื่อวันที่ 5 นะครับ แต่ผมไม่ปล่อยคลิปออกนะครับ เพราะในบางส่วนนะครับ ด้วยความที่เรายังไม่ได้ออก ปิดได้สนิทนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ปล่อยไปเท่าไหร่นะครับ แต่ในวันนี้ ในวันนี้นะครับ
มี
ผม
มี safety อยู่ครับมี safety อยู่
ขอเป็นตัวแทน เท่าไหร่ที่กันเท่าไหร่
3.1K
โอเคครับ 3,100 ท่านนะครับ ไม่ต้องร่วมบุญนะครับแต่ผมอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับ ครับก็เมื่อกี้น่าจะขึ้นมหาพลังมหามวลชนนะครับทำให้ เน็ตหลุดเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับนี่ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับไม่เป็นไรครับ เราร่วมกันถวายนะครับแล้วค่อยแชร์นะครับเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้10คน
โอเค
แชร์ไหม
แชร์นะครับแชร์ไม่เป็นไรขอ99คนก่อน อีกสักครั้งอีกสักครั้งอีกสักครั้งเมื่อกี้ได้ปล่อยแชร์ไหม
ใช่ ตอนนี้30คนนะครับเดี๋ยวผมขอ ช่วยกันคนละแชร์ครับเพื่อให้เห็นว่าปลายยอดเป็นยังไงนะครับขอ99คนครับแล้วก็จะเริ่มต่อครับ เมื่อกี้ ภาพหลุดครับผม เมื่อกี้ภาพหลุดนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราร่วมถวายเลย
ตอนนี้ 63ครับ ตอนนี้63ท่านแล้วช่วยขอ
ให้ดูฟอนต์ก่อนให้ดูฟอนต์ก่อนระหว่างรอ
ช่วยแชร์อีกทีนะครับ ตอนนี้จังหวะที่รอเพื่อนๆเข้ามานะครับ
เสียงพุทธปูนครับ
ฝากช่วยแชร์อีกรอบหนึ่งครับพอดีเมื่อกี้ภาพขัดข้องเน็ตหลุดครับ 84ท่านแล้วครับ
เดี๋ยว100ไปเลยเดี๋ยว100ถวายเราจะได้รีบลงคลิปสั้นๆ
เดี๋ยวจะให้ วัดระฆังชยันโตให้อยู่ข้างล่างเดี๋ยว
อ่ะโอเค
วิดีโอคอล
โอ้โหวิดีโอคอลเลย
แป๊บนะครับ
ให้เก็บธงลง
โอเคครับสำหรับ
เดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน เสร็จก่อนมันยังเปียกอยู่
100ท่านนะครับ
บอกกูเดี๋ยว
สำหรับ100ท่านนะครับที่เข้ามาครับเมื่อกี้ภาพตัดไปตัวนี้เป็นภาคต่อนะครับ เป็นคลิปเป็นไลฟ์สดภาคต่อนะครับตอนนี้เราได้มาอยู่ข้างบน ปลายยอดของพระธาตุพนมครับ อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับให้ทุกท่านได้เห็นเป็นบุญ เป็นภาพบันทึกภาพประวัติศาสตร์แล้วกันครับว่า
อาจารย์เดี๋ยว
วันนี้เราได้มีโอกาส
ชยันโตหน่อยชยันโตหน่อยครับพยายามชยันโตหน่อย
วันนี้เราได้มีโอกาสรับชมนะครับ
ชยันโตชยันโตหน่อยนะ
โอเคนะครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมยังครับ
โอเคนะครับตอนนี้จะเป็นการถวายทองนะครับที่ปลายยอดพระธาตุนะครับ ฝากทุกท่านแชร์ให้เพื่อนๆในวันนี้ที่เรา ได้มา ให้ร่วมบุญเห็นกันครับ
ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเก สีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิต ตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง
ธรรมจาริสุปทากินังกายกรรม
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเต ปทักขิเน
เดี๋ยว
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะ
เดี๋ยวกลับกล้องให้ กล้องหลังสวยกว่า
สิทธิตถาคโตชโยนิจังนะสาธุสาธุ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง
สาธุอธิษฐานอธิษฐาน นี่พระอาจารย์มองหลัง
พระอาจารย์ครับ
พี่เคยสอนหลังพี่เคยสอน
ทีนี้อันนี้เมื่อกี้ด้านล่างแล้วนะครับ
อาจารย์สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ผมขอปิดรอยด้านบนอีกหน่อยนึงครับพอดีเราเห็นมีรอยด้านบนนะครับ
อธิษฐานอธิษฐาน
อันนี้กำไรอยู่สุดยอดเลยครับกำไรที่บนยอด
นี่พระอาจารย์ช่วยหลังพี่เคยสอนนี่
อ๋อครับ
ลองมองหลังมาเห็นไหมพระอาจารย์ยืนเนี่ย
ไหนอาจารย์
อธิษฐานนะ
ครับ
สิทธินมัตถุสิทธินมัตถุ
นิมนต์ชัยโต
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะสิทธิตถาคโตชโยนิจังชยสิทธิ
นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ การตกแต่ง
พระวัน
ปลายพระธาตุนะครับ
เต
ที่เกิดรอยครับ
นิมนต์ชัยโตหน่อยครับ
สาธุสำเร็จแล้ว
ขยับโตหน่อย
นิมนต์ชัยโต
ชยันโตโพธิ
ขยับโตหน่อยครับ
ตอนนี้ปลายมีรอยนะครับ
ยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย
ไม่สวยงามครับทาง
โอ้
โหหิชยาสุชยมังคะเรอัปราชิตปัลลังเก
ฝากเพื่อนๆแชร์ไปด้วยนะครับบันทึก ภาพประวัติศาสตร์นี้
สีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัมป
ร่วมชมพร้อมกันกับภาพสดๆนี้นะครับ สวัสดี 600 ท่านด้วยครับ
ปโม
ถ้าเกิดว่าถึง 1,000 ท่าน คุณธีรวัฒน์มีของติดไม้ติดมือให้กับเพื่อนๆ
ปโน
ทุกคนครับที่
โตจะ
ช่วยแชร์คนละ
ตัง
5 แชร์นะครับ
สุปทักขินังกาย
เดี๋ยวจะเป็นอะไร เดี๋ยวจะมีอะไร เดี๋ยว
วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
ฝากติดตาม ตอนนี้ธงได้โบกสะบัด สวยงามเลยครับ ธงด้านหลังเนี่ยครับ
ปทักขินานิกัตตวานรพันตเต ป
ปาตาคิเน
ทักขิเน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยสิทธิตถาคโตชยสิทธิพระวันตุเต
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เอาสำเร็จแล้วสา
ให้ทุกท่านได้เห็นครับ
สา
ธุ
ธุ
สวยงามมากครับ
สาธุ
สา ธุ สาธุ
สวยงามมากครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้เพื่อนๆร่วมรับชมภาพเหตุการณ์จริงครับ
ลุกอาจารย์เอาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอาจารย์ดูใกล้ๆ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
ยังบอกกลับเด้อเดี๋ยวพระอาจารย์ไปกุฏิรับรองข้าวนึง
นี่ครับนี่ครับคือระหว่างรอยต่อนะครับเราได้ทำการเชื่อมปิดนะครับปิดเพื่อความสวยงามไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือชั้น2นะครับแล้วก็นี่คือดอกบัวที่ รองรับความสวยงามให้กับเพชรด้านบนนะครับ นี่ครับคือความสวยงามนะครับตอนนี้เราได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านครับผม ไปเลยครับ ไปเลยดีกว่าครับสูงครับยิ่งสูงยิ่งหนาวครับไปเลยครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นความภาคภูมิใจครับสำหรับธงชุดนี้รอลงไปข้างล่างผมจะลงไปแจกตอนนี้เลย รอได้เลยครับข้างล่างครับรอได้เลยครับ ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ
สาธุอนุโม โมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ
ขอหัวใจได้ไหมครับ
สาธุสาธุสาธุ
นี่ครับ นี่ครับน้องแอร์หันมาทางนี้เลยน้องแอร์น้องแอร์ฝั่งนี้เลย มาน้องแอร์มานี่ครับ นี่เลยนี่เลยครับ โอ้หัวใจไม่มีเลย
ขอหัวใจหน่อยนะครับ
ขอหัวใจยังไงล่ะคอมเมนต์ไม่มีเลย อ๋อมาอยู่ด้านนี้นี่เองสวัสดี
อันนี้กี่บาทครับอันนี้กี่บาท
สวัสดีนันทิยานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ร่วมอนุโมทนาเดี๋ยวผมจะลงไปบอกเองนะครับว่า
ให้ทายให้ทาย
ชิ้นนี้เท่าไหร่นะครับผมไม่ทายนะครับคอมเมนต์มาใครทายถูก
ให้ทาย ให้ทายถูกมีรางวัล
พร้อมชื่อที่อยู่ผมส่งธงไปให้นะครับแล้วก็อันนี้ นะครับ น้ำหนักนะครับ
ทอง 99.9
ใครรู้นะครับ ทายมานะครับผมให้ธงกรรมการนะครับเป็นสีแดงและสีเหลืองนะครับ นี่ครับเท่าไหร่นะครับอันนี้รู้แล้วนะครับว่า3 บาทนะครับส่วนอันนี้นี่ครับ ปล่อยไปเลยครับ รอบหน้านะครับผมกับพระอาจารย์ก้องเอกับอุบลครับจะไปร่วมกันนะครับทำเกศทองคำพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับบุญไม่เคยสร้างเทวดาที่ไหนก็ไม่ช่วยเจ้านะครับ บุญเราเองทำเองนะครับ
สาธุสามครั้ง
รอบหน้าเจอกันครับบุญใหญ่นะครับที่อุบลราชธานีเกศทองคำพระเจ้าใหญ่อินแปงเราได้ทำการขออนุญาตไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอหนังสือตอบกลับโมเดลพระอาจารย์ก้องดำเนินการเรียบร้อยนะครับหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสร่วมอนุโมทนาบุญพระภาวนาวิสุทธิโสพล เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามประธานใหญ่ของผมนะครับและก็ทีมงานวัดระฆังทุกองค์นะครับร่วมกันใจเอกับอุบลเพื่อพระเจ้าใหญ่อินแปงครับผม
สาธุสามครั้งครับ
สา ธุสาธุสาธุกราบนะครับกราบครับ ไปแล้วครับ เอาเลยลูกกราบเลยลูกกราบเลยเดี๋ยวลงละลูกกราบเลยกราบเลยเดี๋ยวลงละ อนุโมทนานะครับทายเลยทายเลยน้ำหนักเท่าไหร่ด้านบนสุดด้านบนสุดกำไรชิ้นนี้กำไรชิ้นล่างน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เอาคอมเมนต์เลยเอาจัดไปจัดไปจัดไป สวัสดีครับ1,300สวัสดีครับแชร์ให้โลกรู้นะครับพระพุทธศาสนาต้องอยู่ให้ถึงหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ไปแล้วครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ผมว่าไม่รู้อีกกี่ปีนะครับที่จะสามารถชมได้แบบนี้ครับ
ที่เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับผม ไปเลยครับ ไปเลยดีกว่าครับสูงครับยิ่งสูงยิ่งหนาวครับไปเลยครับ